สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ aespa นะครับในตอนนี้เนี่ยนอกจากจะมีข่าวดีของ aespa เกี่ยวกับการ comeback ครั้งใหม่สำหรับมินิอัลบั้มที่สองนะครับที่มีชื่อว่า Girls แต่ว่าในก่อนหน้านี้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับก็มีเรื่องราวที่ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ aespa เรื่องการลิปซิงค์ในงานเทศกาลดนตรีที่มหาวิทยาลัยนะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับมีเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัย aespa นั่นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ถูกเชิญให้ไปเข้าร่วมเป็นศิลปินสำหรับงานเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยของประเทศเกาหลีนั่นเอง ซึ่งในการแสดงโชว์ครั้งนี้นะครับสาวๆ aespa นั่นเนี่ยก็นำเพลงฮิตของพวกเธอเนี่ยขึ้นไปแสดงโชว์พร้อมกับมอบความสนุกสนานให้กับเหล่านักศึกษาที่เข้าร่วมในงานเทศกาลดนตรีครั้งนี้ แต่ละคนเนี่ยสนุกสนานกันมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในงานเทศกาลดนตรีแล้วก็โชว์ของ aespa ครั้งนี้ มีทั้งการชื่นชม member แต่ละคนนะครับกับการแสดง รวมไปถึงชื่นชมในเรื่องของความสวยแล้วก็ความ visual การแต่งตัวสไตล์ต่างๆของสาวๆ aespa ที่แต่งตัวกันขึ้นมาแสดงในแต่ละเวทีในแต่ละงานนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ชาวเน็ตนั้นเนี่ยพูดถึงในตอนนี้แล้วก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง aespa นั้นลิปซิงค์นะครับในงานเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยที่จัดขึ้นมา ซึ่งในงานนี้เองนะครับสาวๆ aespa เนี่ยก็ได้นำเอาเพลงฮิตหลาย ๆ เพลงของพวกเธอมาขึ้นแสดงในงานเทศกาลครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าชาวเน็ตนั้นเนี่ยจะไม่พอใจมาก ๆ ที่ aespa นั้นเลือกที่จะลิปซิงค์หรือว่าไม่ได้ร้องสดจริง ๆ บนเวที ทั้งๆที่มันเป็นงานเทศกาลดนตรี มีทั้งดนตรีสดให้เล่น แล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับที่มารอชมการแสดงดนตรีแบบสดๆของพวกเธอกันอยู่ แต่ว่า เอส เอ็ม แล้วก็ aespa นั้นเนี่ยกลับไม่ได้ร้องสดแถมยังลิปซิงค์นะครับทำให้ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลยรู้สึกไม่พอใจ ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ประเด็นแรกนะครับที่ aespa นั้นเนี่ยโดนในเรื่องของการลิปซิงค์ก่อนหน้านี้ก็ยังมีอีกหลายเวที อีกหลายเหตุการณ์เลยที่ชาวเน็ตนั้นเนี่ยเคยมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการลิปซิงค์ของ aespa มาแล้วด้วยเช่นกัน ซึ่งในคอมเมนต์ครั้งนี้นะครับก็มีมากมายหลายคอมเมนต์เลยที่พูดถึงการลิปซิงค์ครั้งนี้ของ aespa บางคนนะครับก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆกับการลิปซิงค์ในงานเทศกาลดนตรี และก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าพวกเขาเป็นนักร้องหรือเปล่าทำไมถึงไม่ร้องเพลงแบบสดๆ หรือว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่นักเต้น นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับที่คอมเมนต์บอกว่าเสียดายทักษะการร้องเพลงของพวกเขาทั้ง สี่ คนมากๆ aespa แต่ละคนนั้นมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ แต่มันน่าเสียดายที่พวกเธอนั้นกลับลิปซิงค์ในการแสดง อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าการแสดงสดนั้นมันสร้างความสนุกสนานให้กับการแสดงโชว์เนี่ยเพิ่มขึ้นได้อย่างมากเลย การที่ขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีแบบนี้แต่กลับไม่ร้องสดเลือกที่จะลิปซิงค์มันทำให้ความสนุกในการดูโชว์นั้น drop ลงไป อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่านักร้องทุกคนที่ขึ้นแสดงในงานเทศกาลครั้งนี้นั้นร้องสดกันหมด ฉันคิดว่ามีเพียงแค่ aespa กลุ่มเดียวเท่านั้นที่เลือกที่จะลิปซิงค์ในงานแสดง นอกจากจะมีคนพูดถึงสาวๆ aespa กับการลิปซิงค์แล้วนะครับยังมีการ mention ไปถึง เอส เอ็ม ค่ายต้นสังกัดของ aespa ด้วย โดยคอมเมนต์นี้นะครับได้บอกเอาไว้ว่า ฉันอยากให้ เอส เอ็ม นั้นอนุญาตให้ aespa ร้องสดสักที รวมไปถึงศิลปินคนอื่นๆในค่ายด้วย เมื่อไหร่สาวๆทุกคนนั้นจะได้ร้องเพลงแบบสดๆสักที นอกจากคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่อยู่ในกระทู้เว็บบอร์ดของทางประเทศเกาหลีแล้วเนี่ยในคลิปวิดีโอ YouTube นะครับที่มีคนนำมาลงไว้เนี่ยก็มีอยู่เช่นกัน บางคนนะครับก็บอกว่าการแสดงที่มีสเกลไม่ใหญ่มากมายขนาดนี้ น่าจะให้เด็กๆทุกคนนั้นเนี่ยได้โชว์ skill การร้องเพลง ถือว่าเป็นการฝึกทักษะไปด้วย เวลาที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตหรือไปเวทีที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ จะได้มีความพร้อมมากขึ้น และก็ยังมีคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าสาวๆ aespa นั้นเหมาะกับการร้องสดมากเลยนะ พวกเธอมีทักษะการร้องที่ดี ฉันอยากให้พวกเธอได้โชว์ skill ด้านนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากชาวเน็ตคนอื่นๆใน YouTube ก็มีคอมเมนต์ไว้ว่า ningning เนี่ยทำได้ดีมากๆเลย เธอสามารถ entertain คนดูได้ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอนั้นได้ร้องสด เธอจะสามารถเล่นกับคนดูได้มากขึ้น นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆของ aespa ที่พูดถึง aespa กัน มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยนะครับที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการลิปซิงค์ของ aespa นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนเลยที่อยากให้ aespa นั้นเนี่ยได้โชว์ skill การร้องเพลงของตัวเองออกมาสักที เพราะว่าจากที่ดูในหลาย ๆ รายการไม่ว่าจะเป็นวาไรตี้ต่างๆ สาวๆเนี่ยที่ได้มีโอกาสได้โชว์การร้องเพลงแบบสดๆในรายการรวมไปถึงงานโคเชล่าที่ผ่านมาก็ถือว่าร้องกันได้ดีมากๆเลย และอย่าง ningning แล้วก็ winter นะครับก็ได้รับการยอมรับแล้วว่าเธอทั้งสองคนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเสียงหลักของวงนะครับสามารถร้องเพลงได้ดี แล้วก็มีเสียงที่ไพเราะมากๆแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยก็เลยอยากให้สาวๆ aespa นั้นได้ร้องเพลงแบบสดๆได้แสดงกับดนตรีแบบสดๆในงานเทศกาลแบบนี้บ้าง อย่างน้อยเนี่ยแฟนๆก็จะได้ฟังพวกเธอร้องเพลงกันแบบจริงๆจังๆ ไม่จำเป็นต้องลิปซิงค์ทุกงานทุกเวทีก็ได้สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันบ้างนะครับกับการลิปซิงค์ของ aespa ในงานเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยที่จัดขึ้นมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเรื่องของการลิปซิงค์เนี่ยสาวๆ aespa นั้นก็ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวรวมไปถึงศิลปินคนอื่นๆในค่าย เอส เอ็ม ด้วยนะครับพักหลังๆมานี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกจับตามองจากชาวเน็ตมากๆเลยในเรื่องของการลิปซิงค์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางค่ายนั้นทำไมถึงตัดสินใจให้เด็กๆในค่ายเนี่ยลิปซิงค์กันทั้งๆที่ความสามารถในด้านการร้องเพลงนั้นค่าย เอส เอ็ม ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชมกันมานะครับในก่อนหน้านี้ หลังจากนี้ไปก็มารอดูกันนะครับว่าในงานเทศกาลดนตรีครั้งอื่นๆ หรือว่าในรายการเพลงสำหรับการ comeback ครั้งใหม่ของ aespa นั้นจะได้รับโอกาสให้ร้องสดในรายการเพลงหรือว่าในตอนขึ้นโชว์หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ